สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทาง Winner House ค่ะจะพามาชมบ้านของคุณออยเขมวดีประสานผลนะคะ วันนี้นะคะจะมีการส่งมอบบ้านนะคะให้กับทางคุณออยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ The Modern ศูนย์ห้า ค่ะ ก็จะมีเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ หนึ่ง ชั้นค่ะ ซึ่งการออกแบบนะคะทุกอย่างจะเป็นจากทางบริษัท Winner House ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการออกแบบตัวบ้านเองนะคะที่มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ห้องรับรองแขก หนึ่ง ห้องนะคะ แล้วก็ Living Room หนึ่ง ห้องค่ะ แล้วก็มีห้องครัวไทยนะคะสำหรับเตรียมอาหาร และมีครัวขนาดเล็กที่เป็นสไตล์ฝรั่งอีกนะคะ บนพื้นที่ Living Room อีก หนึ่ง ห้องนั่นเองนะคะ รวมไปถึงการออกแบบแล้วก็การตกแต่งภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการตกแต่ง built-in แต่ละห้องต่างๆค่ะ จะเป็นสไตล์ Modern Luxury นะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในบ้านกันดีกว่า เชิญค่ะ เปิดเข้ามาในส่วนแรกนะคะจะเป็นโถงต้อนรับแบบนี้ค่ะ ซึ่งโถงต้อนรับนี้นะคะจะมีทางเชื่อม สาม ทางด้วยกันนะคะ คือสามารถไปที่ห้องครัวก็ได้ Living Room ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นห้องรับรองแขกทางฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนค่ะค่ะ และเมื่อเข้ามาภายในห้องรับรองส่วนแรกนะคะ ส่วนนี้จะอยู่บริเวณทางหน้าบ้านเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเตรียมรับรองนะคะสำหรับเพื่อนนะคะ หรือว่าแขกที่มาเยือนค่ะ อาจจะมาพูดคุยธุระนะคะในช่วงสั้นๆนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็เหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถมองออกไปนะคะ สามารถมองเห็นพื้นที่ที่เป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็สวนหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งการออกแบบ โซนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้สามารถเปิดได้นะคะ ทั้งแผงเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแบบ Open Door เลยนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อเปิด Open Door ส่วนหน้าตรงนี้แล้วนะคะ ก็ สามารถเดินเข้ามาบริเวณส่วนหน้าที่เป็นห้องรับรองส่วนนี้ได้จากทางด้านหน้าได้เลยค่ะ พามาชมห้องครัวกันนะคะ ซึ่งทางห้องครัวเนี่ยเขาจะเน้นการออกแบบนะคะ การใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบช่องแสงแล้วก็ทิศทางลมนะคะ ที่จะสามารถมีทั้งฝั่งของลมเข้าลมออกได้ ให้อากาศนั้นถ่ายเทเป็นอย่างดีค่ะ รวมไปถึงนะคะ แสงที่ได้รับจากธรรมชาติ เวลาเราทำครัวนะคะ หรือว่าคุณแม่บ้านทำครัวเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่อึดอัดจนเกินไปค่ะสำหรับการออกแบบเน้นการใช้สอยเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การเก็บของนะคะด้านบน รวมไปถึงนะคะฮูดดูดควันต่างๆด้านล่างก็สามารถเก็บของได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นครัวที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ครบวงจรมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาที่ Living Room นะคะ ห้องนี้มีความพิเศษหลายอย่างมากๆเลย เดี๋ยวแอนจะมาชมกันที่ส่วนนี้ก่อนเลยนะคะ พามาชมส่วนแรกค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวขนาดเล็กนะคะ ซึ่งมีพื้นที่การใช้สอยที่ครบครันมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการออกแบบนะคะ built in ค่ะ โดยสถาปนิกของ Winner House นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่เน้นพื้นที่การใช้สอยได้จริง แล้วก็มีความสวยงามมากๆด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งอ่างล้างจานตรงนี้นะคะ พื้นที่เก็บของต่างๆนะคะ รวมไปถึงพื้นที่จัดวางตู้ใกล้ๆกันกับครัวนะคะ ก็จะมีโต๊ะอาหารเลยค่ะ ไว้ให้คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าแขกที่มาสามารถนั่งรับประทานอาหารในส่วนนี้นะคะ แล้วก็มีการเตรียมครัวส่วนนั้นได้เลยเพื่อความสะดวกค่ะ เชื่อมต่อจากครัวขนาดเล็กนะคะ ต่อมาก็จะเป็น living room ที่แทบจะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสามารถ take view ได้ถึงสองฝั่งด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งสามารถ take view จากธรรมชาติก็ได้นะคะ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำกลางบ้านนั่นเอง เชื่อมต่อกับ living room นะคะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำก็ถือได้ว่าเป็น center หลักสำคัญของบ้านหลังนี้เลยนะคะ เพราะว่าทุกๆห้องนะคะ ทุกๆมุมเนี่ยสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำกลางบ้านส่วนนี้ค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านก็จะใช้พื้นที่ส่วนนี้นะคะ เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของช่องแสงช่องลมต่างๆนะคะ เพื่อให้ลมแล้วก็อากาศเนี่ยสามารถหมุนเวียนถ่ายเทภายในบ้านทำให้ตัวบ้านไม่ร้อนค่ะและระบบน้ำนะคะของสระว่ายน้ำตรงนี้จะเป็นระบบ skimmer นะคะ ซึ่งจะมีการดูดน้ำนะคะบนผิวน้ำทำให้ตัวน้ำเนี่ยมีการกรองน้ำไปในตัวนั่นเองค่ะ การออกแบบพื้นที่สวนรอบๆบ้านนะคะ โดยสถาปนิกสถาปัตย์ภูมิสถาปัตย์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีการออกแบบวางผังสวนนะคะ วางผังต้นไม้ต่างๆ ให้รอบๆบ้านเนี่ยมีความร่มรื่น แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยนะคะรู้สึกเย็นสบาย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่พักผ่อนได้นั่นเองค่ะ และพื้นที่ลานอเนกประสงค์บริเวณข้างๆกับสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ทางภูมิสถาปัตย์โดยตรงค่ะ มีการออกแบบนะคะสำหรับต้นไม้ให้มีความโค้งนะคะ ตามความต้องการของเจ้าของบ้านค่ะ ให้ความรู้สึกที่ดูร่มรื่นภายในบ้านได้ดีทีเดียวเลยค่ะ นี่จะเป็นพื้นที่โถงทางเดินนะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับแต่ละห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะคะ ประตูหลังบ้านนะคะ รวมไปถึงห้องน้ำสำหรับแขกที่จะมาที่บ้านหลังนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางสระว่ายน้ำนะคะ ส่วนนี้เป็นการออกแบบที่สามารถเปิดประตูแบบนี้ได้ทุกบาน แล้วก็สามารถรับวิวสระว่ายน้ำแบบนี้ได้ นี่ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ตรงสระว่ายน้ำนะคะ มุ่งตรงไปทางสวนหลังบ้านนะคะ ระหว่างนี้จะมีเป็นตู้ built-in นะคะ เป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ ซึ่งสามารถที่จะเปิดนะคะ สวมใส่รองเท้าแล้วก็ออกทางประตูหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เมื่อเดินตรงออกมานะคะ จากประตูทางหลังบ้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นพื้นต่างระดับแบบนี้ค่ะ ซึ่งไล่เป็นขั้นบันไดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการออกแบบนะคะสำหรับสวนหลังบ้านโดยภูมิสถาปัตย์นะคะ เป็นการออกแบบโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งทำให้บรรยากาศภายในบ้านนะคะ ดูร่มรื่นค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงนะคะ ไปยังห้องนอนของทั้งลูกชายลูกสาวนะคะ ที่สามารถเทควิวสวนหลังบ้านวิวสวนตรงนี้ได้สบายๆค่ะ มากันที่ Master Bedroom กันบ้างนะคะ ห้องนี้เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งห้องสำหรับเจ้าของบ้านเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่ามีหลาย step มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของ Walk-in Closet ค่ะ มีทั้งพื้นที่การเก็บของนะคะของเจ้าของบ้านเองนะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะต่างๆค่ะ แล้วก็มีกระจกขนาดใหญ่ที่จะทำให้ห้องนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถแต่งตัวนะคะในบริเวณห้องนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะแบ่งเป็น สี่ step ด้วยกันนะคะ มีทั้ง walk-in closet นะคะ ห้องนอน ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีอีกห้องทำงานที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์อีกหนึ่งห้องด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาแหละนะคะ เดินเข้ามาภายในห้องนอนนะคะ พื้นที่ส่วนนี้ค่ะก็จะถูกกั้นด้วย โซนด้านนอกนะคะ ด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ตั้งใจของทางสถาปนิกนะคะ ที่ให้พื้นที่เนี่ยไม่เกะกะจนเกินไป แล้วก็การตกแต่งภายในนะคะ interior ภายในเนี่ยก็จะเป็นทีมสถาปนิกจาก Winner House นะคะ จะเป็นการออกแบบแล้วก็ตกแต่งสไตล์ Modern Luxury ค่ะ ซึ่งไฮไลท์สำหรับห้องนอนใหญ่ที่เป็น Master Bedroom นะคะ ก็สามารถ take view ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีเฉลียงด้านนอกให้ออกไปสูดอากาศธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะที่จะเป็นห้องทำงานด้านในนี้อีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดินตรงออกมาจากห้องนอนนะคะ ก็เป็น walk-in closet อีกแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บของต่างๆค่ะ แล้วก็ทางฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำนะคะของ Master Bedroom ค่ะ ภายในห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ เจ้าของบ้านก็อยากจะได้เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ที่เอาไว้ผ่อนคลายนะคะ ยามอาบน้ำค่ะ แล้วก็มีการออกแบบนะคะ ในส่วนของตัวหน้าต่างค่ะ ให้มีพื้นที่กว้างนะคะ เพื่อที่จะรับธรรมชาติจากด้านนอกได้ แล้วก็มีลมที่สามารถเข้ามาถ่ายเทภายในบรรยากาศห้องน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะมีการ built-in ด้วยนะคะ ก็คือจะมีพื้นที่ในการเก็บของนะคะ ภายในตรงนี้ค่ะ เป็นแบบช่องเก็บของที่ซ่อนแบบนี้ ก็จะให้ห้องน้ำเนี่ยดูไม่รกสายตาจนเกินไปค่ะ นี่เลยนะคะ มีพื้นที่เก็บของต่างๆ มากันที่ห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนของลูกชายนะคะซึ่งก็จะมีการออกแบบให้เน้นการใช้สอยนะคะพื้นที่ต่างๆได้อย่างลงตัวค่ะแล้วก็สามารถ take view ธรรมชาติได้นะคะด้วยสวนหลังบ้านนั่นเองซึ่งจะมีเฉลียงสำหรับห้องนอนนี้ด้วยนะคะก็เป็นการออกแบบนะคะแล้วก็ตกแต่งภายในด้วย interior ของทาง Winner House นะคะจะมีการออกแบบนะคะตกแต่งเน้นพื้นที่ช่องเก็บของต่างๆนะคะโต๊ะอ่านหนังสือนะคะโต๊ะทำการบ้านเขียนหนังสือต่างๆนะคะซึ่งการออกแบบและตกแต่งภายในโดย interior นะคะก็งาน interior เนี่ยเราจะเน้นพื้นที่การใช้สอยอย่างที่ได้บอกไปค่ะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเองนะคะตู้เสื้อผ้าเก็บของต่างๆนะคะรวมไปถึงหัวเตียงนะคะก็จะมีการออกแบบให้มีความเชื่อมโยงแล้วก็ลงตัวภายในห้องมากๆนะคะแล้วก็เดินตรงเข้าไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนของลูกชายด้วยค่ะ มาที่ห้องนอนที่สามนะคะก็จะเป็นห้องนอนของลูกสาวค่ะซึ่งห้องนอนนี้นะคะก็แน่นอนน่าจะถูกใจสำหรับลูกสาวนะคะเพราะว่าทางทีมออกแบบตกแต่งภายในของ Winner เขามีการออกแบบนะคะสำหรับการ built in ค่ะชั้นวางนะคะที่เก็บของซึ่ง อย่างที่เห็นค่ะว่าคุณลูกสาวก็ใช้งานพื้นที่นี้ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเพราะว่าอาจจะเป็นสุดยอดนักประดิษฐ์นะคะก็จะมีการแบบเก็บของต่างๆได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นชั้นวางหนังสือนะคะชั้นเก็บของกระจุกกระจิกต่างๆค่ะซึ่งเห็นแล้วก็น่าจะใช้งานได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยนะคะห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะเพื่อความสะดวกสบายค่ะรวมไปถึงพื้นที่ของห้องนอนนี้นะคะก็ยังสามารถ take view นะคะมีเฉลียงด้านนอกเพื่อที่จะ take view สำหรับสวนหลังบ้านได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับการส่งมอบบ้านให้กับทางลูกค้าค่ะวิศวกรจะแนะนำลูกค้าให้ใช้อุปกรณ์ภายในบ้านบริษัทเราจะมีการรับประกันหลังการขายรับประกันอุปกรณ์ภายในหลังคาบ้านและโครงสร้างบ้านโดยสามารถแจ้งผ่านไลน์ของบริษัทได้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่น่าสนใจมากๆเนื่องด้วยจากว่าเป็นการออกแบบบ้านหนึ่งชั้นนะคะสไตล์บ้านแบบเป็นรีสอร์ทค่ะเน้นการอยู่อาศัยใช้งานได้จริงและก็เน้นการพักผ่อนบรรยากาศภายในตัวบ้านได้อีกด้วยนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะให้ทาง Winner House ค่ะรับออกแบบสร้างบ้านหรูดูแลคุณนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะกับช่องทางการติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า แปด หก ค่ะหรือ ไลน์ Official นะคะ Winner House Facebook Winner House รับสร้างบ้านหรูครบวงจรค่ะหรือเข้ามาที่ออฟฟิศก็ได้นะคะเวลาทำการ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์ซึ่งสำหรับ Winner House ของเรานะคะก็ดูแลคุณตั้งแต่เริ่มนะคะจนถึงส่งมอบบ้านให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะครั้งหน้านะคะเราจะพาไปชมบ้านของท่านไหนและจะเป็นการออกแบบสไตล์แบบไหนและมีไฮไลท์ที่น่าติดตามยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ